สวัสดีครับ ผมนัทจากแบรนด์ Tengu Gaming Gear นะครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วย ที่เราเคยเลือกใช้ปลาดาวรุ่นนี้ครับในเก้าอี้รุ่น Masa X แล้วก็ Masamune ซึ่งเป็นรุ่นท็อป คือเรามั่นใจแล้วตั้งแต่เราคิดโมเดลตัวนี้ว่าเราเลือกของที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า แต่ไม่กี่เดือนหลังๆมาเนี้ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือปลาดาวตัวนี้มันดูเก่าแล้วก็ซีดเร็ว รวมถึงตัวบั้งตัวนี้ครับมันหลุดออกมาง่าย แล้วก็ที่หนักที่สุดเนี่ยมันคือฐานปลาดาวมันมีรอยร้าวบางเคสถึงกับแตกเลย นะครับ ซึ่งมีลูกค้าที่บอกปัญหานี้กับเรามาเยอะมากๆ แล้วเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ นะครับ เราพยายามแก้ไขปัญหาจนตอนนี้เราได้พบโรงงานใหม่ แล้วก็ได้เลือกใช้วัสดุใหม่จนเกิดเป็นปลาดาวตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้ครับเราจะเลือกใช้ตัวไนลอนที่มันหนามากขึ้นแข็งแรงมากขึ้น รวมถึงสีเนี่ยมันจะดูใหม่ตลอด แล้วก็ด้านหลังเราจะเสริมเป็นโครงสร้าง 2 ชั้น ซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ตามที่เราเคลมไว้แน่นอนนะครับ แม้ว่าต้นทุนจะสูงขึ้น แต่ว่าเราเลือกที่จะขายในราคาเดิม แล้วก็ท้ายที่สุดเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ เราจะขยายเวลาการรับประกันสินค้าทั้งโต๊ะและเก้าอี้ทุกรุ่นในแบรนด์ TENGU จาก 6 เดือน เป็น 1 ปี แล้วหวังว่าลูกค้าทุกท่านจะให้โอกาส แล้วก็ให้เราได้ดูแลห้องเกมของทุกคนต่อไป สวัสดีครับ